เล่นกันกี่ตาเอ่ย มีคนถาม หนูก็ลืมเลย
ลองตาเดียวก่อนไหมว่ากี่ชั่วโมง <laughs>
<laughs>
กรอบเขาฟรุ้งฟริ้งกิ้งของแก้ว
จริงเขาดูออร่ากว่าเพื่อนเลยอะ
อืม
หมั่นไส้
โอ้โห
ฮะ อะไร
เอาคืนไป นี่นะ
เราจะเล่นกันสองคนแล้วคุณแจ
ไม่เอาครับ
อืม
มี่
ไม่เอาครับ
น่ะ เราเราเรามานั่งด้วยกันเถอะพี่อืม
คุณ เรานั่ง
เออ
นี่ค่ะมามืดได้ข่าวว่าอะไรนะอันนี้คือชนะครั้งแรกเลยหรือเปล่านะหรืออะไรอ่ะ
ไม่เคยชนะได้สงบขนาดนี้ โอ
โอ้โฮ
้
ผมไม่มีจริงๆ
คุณจะได้อย่างงี้ใช่ไหมครับ
ผมไม่มีจริงๆผมจำเป็นต้องใช้
จะได้อย่างงี้ใช่ไหมครับ
อ๋อ
ว้าย โอ้ ไม่นะ
ไอ้นะมันเลยผมต้องมีบวกสองด้วยเหรอ
โอ้ย คุณแจมมี่อย่ามีนะ ไม่มีหรอก
หนูไม่มี
โอเค
คอยดูจะล้างแค้น
ผมบอกเลยผมชอบสีแดงมากๆ
ไหนขอดูหน่อย
เฮ้ย อย่าคุณคามี่อย่าอ้า
ว้า
โอ้โฮ ขี้โม้ ขี้จุ๊บเลยเจอคนขี้
คุณคำคุณเอาสีนี้แล้วกัน
สีแดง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 
สีแดงเหรอ สีแดงเหรอ โอเค สีแดง สีแดงสีแดงโอเคสีแดง
แดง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 
สีแดง สีแดง นี่ผมให้คุณ Lalin เลยนะ ไปฝากจัดการด้วยครับ
ทำไมโอโน่โอโน่มันเล่นกันเป็นทีม <laughs> เอ้าทำไมทำอย่างนี้
ทำไมกันนะ ไม่เคยใช้มีแต่ศัตรู
ว้า
มีเบิ้ลไหม มีเบิ้ลไหม ยังยังยัง
อืม <chuckles> เต็มมือเลย
อืม
เอ๊ะ
คุณแจมมี่ครับ บนมือนั่นน่ะผมขอนะ
อะไร
อุ้ย ใบนั้นคืออะไรอ่ะ
คุณแจมมี่มันคืออะไร
คุณแจมมี่มันคืออะไรใบนั้น
เอ้ยลืมไปแล้ว
เอ้ามีใบเดียวตั้งนานไม่รู้ดิยังไง
อะไรนะ
สีฟ้าไม่ก็สีเขียวอ่ะเหรอ
ลาเดี๋ยวผมด้วย
<laughs>
<laughs>
ใจดีจังเลยฮะ